ทำไมมนุษย์โดยส่วนใหญ่นะคะ รู้เรื่องการ Manifest การตั้งจิตอธิษฐานแล้วยังไม่ได้ผลลัพธ์อย่างใจคุณต้องการค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งของสารจากจักรวาลในวันนี้ที่ครูจะมาแบ่งปันก็คือว่าพวกเรารู้เรื่อง Manifest แล้วโดยเฉพาะเจ้าของธุรกิจหรือโค้ชที่อยากมาทำธุรกิจมาแบ่งปันช่วยเหลือผู้คน แล้วคุณก็ตั้งเป้าหมายว่านี่คืออาชีพของฉัน นี่คือเป้าหมายว่าฉันจะได้เงินเท่าไหร่ในรายเดือนรายปี 10 ล้านไหม100 ล้านไหมแต่ทำไมการ Manifest หรือการตั้งเป้าของคุณยังไม่ได้ผลลัพธ์ครูจะเอาสารจากจักรวาลมาบอกค่ะ แอบมาบอก แอบมาบอกแบบสั่นสะเทือน นั่นก็คือจงรู้เรื่องนี้ค่ะ นี่คือความพาราด็อกของโลกมนุษย์นี้ มนุษย์ผู้ที่อยากได้น้อยที่สุด จะเป็นมนุษย์ผู้ที่ได้รับมากที่สุดนั่นเอง อุ้ยสวยงามมากๆ แต่มนุษย์โดยส่วนใหญ่อยากจะได้ และถ้ายิ่งคุณอยากได้ คุณยิ่งขาดแคลนค่ะ นี่คือความพาราดอกของพลังงาน แปลว่าอะไร เมื่อคุณอยากได้ จริงๆแล้วคุณขาดแคลน คุณก็เลยรีบเร่งกระบวนการ หาทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เร่งตัวเอง ฝืนตัวเอง คุณอยากมีเวอร์ชั่นใหม่ ไทม์ไลน์ใหม่ แต่พลังงานของคุณยังไม่ได้เป็นไปตามนั้น พลังงานของคุณยังอยู่ในเวอร์ชั่นเก่า คุณก็เลยบีบคอตัวเองอยากได้สุดๆ และยิ่งคุณอยากได้มากเท่าไหร่ คุณยิ่งขาดแคลนค่ะ มันจึงไม่เคยได้ผลลัพธ์ตามนั้น Manifest ก็เลยไม่ได้รับผลนั้น คุณก็อาจจะรู้สึกว่ากฎแรงดึงดูดไม่มีจริง Manifest ฉันคงทำไม่ได้หรอก แล้วคุณก็เลยบ่นกล่าวโทษกล่าวอ้างทุกอย่างแม้กระทั่งข้างนอกแล้วก็ตัวคุณเองว่าตัวเองซ้ำๆ ฉันคงไม่มีความสามารถ นู่นนี่นั่น นี่คือลูปนรกของมนุษย์นี้ และนี่คือความเจ็บปวด ทำไมชีวิตนี้คุณยังได้รับผลลัพธ์ที่มันยังไม่ได้ดั่งใจ คุณยังไม่สามารถ manifest ได้ นี่คือสารจากจักรวาลครูจะมาบอกพวกเราค่ะ เมื่อคุณรู้ในเรื่องนี้ คุณรู้ในวิดีโอนี้แล้ว ดังนั้นกลับมานี่ค่ะ certainty นะคะ ตั้งพลังงานใหม่ว่าฉันโฮ ฉันเต็มแล้วจากภายใน และเมื่อคุณเต็มแล้วจากภายใน คุณ enough คุณพอเพียง คุณอยู่ตรงนี้ ทุกๆวันปัจจุบันขณะคุณทำอย่างดีที่สุด คุณภูมิใจกับสิ่งที่คุณทำที่สุด และปล่อยวางผลลัพธ์ค่ะ ไม่ได้มาจากความอยาก แต่มาจากการเต็มแล้วจากภายใน แบ่งปันช่วยเหลือทำเท่าที่คุณทำได้ นี่แหละค่ะ คุณกำลังกลับมาอยู่คลื่นเดียวกับจักรวาล โอ้ นกร้องเลย มีนกมาอยู่ตรงนี้ด้วย เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นจักรวาลไม่เคยทอดทิ้งคุณค่ะ แสงนี้ความปาฏิหาริย์นี้มันส่งมาเพื่อเราอยู่แล้ว เราแค่วางใจ ปล่อยวางผลลัพธ์ทั้งหมด กลับมาเติมตัวเองให้เต็ม คุณเต็มแล้วค่ะ และ action แบบนั้นจักรวาลจะส่งมาให้เกิดผลลัพธ์จริงผ่านการลงมือทำเท่านั้นอย่างดีที่สุดอย่างภูมิใจที่สุด เมื่อนั้นคุณปล่อยวางผลลัพธ์มาจากการเต็มแล้ว จักรวาลจะขานรับคุณอยู่คลื่นเดียวกับจักรวาล ปาฏิหาริย์โชค โอกาสผู้คนดีๆ การเงินดีๆ จะหลั่งไหลมาหาคุณ ด้วยการที่คุณไม่ได้อยากได้ แต่คุณเป็นมันแล้วค่ะ จากภายในนะคะ คุณเป็นแล้วตั้งแต่วันที่คุณยังไม่ได้ และเมื่อนั้นเดี๋ยวโลกกายภาพ เดี๋ยวผลลัพธ์ดีๆ ตามที่คุณต้องการก็จะปรากฏขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือการ reprogram นะ ตัวตนใหม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณติดอยู่ในปัญหาทั้งหมด ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นโค้ชอยากช่วยเหลือผู้คนมากแค่ไหนก็ตามชีวิตคุณ คุณยังเอาตัวเองไม่รอดอยู่ นี่คือความลับค่ะ และถ้าคุณอยากไปต่ออยาก reprogram อยาก ที่จะ align พลังงานตัวเองให้สอดคล้องกับภารกิจ และได้ miracle ชีวิตที่ปาฏิหาริย์มีชีวิตที่ทรงพลัง นะคะ มาครูจัดฟรี webinar ค่ะ ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะ เพื่อให้พวกเราทุกคนทำอย่าง flow flow ง่ายๆ เบาสบายนะคะ วางใจกับผลลัพธ์ และก็จะได้ดึงดูดเป้าหมายหรือชีวิตในฝันมานั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือโค้ชนี่คือสารจากจักรวาลค่ะ และคุณต้องการไปต่ออยากปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงออกมาพิมพ์มาในคอมเมนต์นะคะว่าไปด้วยเลย โอเคปะไปด้วยพิมพ์มาในคอมเมนต์และเจอกันในวันงานจัด webinar ฟรีให้กับพวกเราทุกคนศุกร์นี้เจอกันวันนี้ไปแล้ว bye bye ค่ะ จัดฟรีนะจ๊ะ bye bye